สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้น อามชุติมาร้องไห้กลางไลฟ์สด ทุ่มสุดตัวสุดๆไปเลยสำหรับนักร้องสาวอามชุติมาที่ช่วงนี้ได้พักงานร้องเพลง และขอไปทำตามอีกหนึ่งความฝันของตัวเองนั่นคือการเข้าประกวดนางงาม โดยอามเป็นตัวแทนของจังหวัดแพร่และกำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอามนั้นตั้งใจมากๆในการประกวดครั้งนี้ ขยันเสิร์ฟคอนเทนต์แบบสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะในลุคไหนก็สวยเป๊ะ แล้วสาวงามในปีนี้ต้องบอกเลยว่า มีแต่สวยๆเก่งๆทั้งนั้น แถมแต่ละคนยังขยันไลฟ์สดขายของอีกด้วย แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อย เพราะเมื่อคืน เก้า มีนาคมอามและเพื่อนนางงาม แต่ละคนกำลังนั่งไลฟ์สดขายของกันอยู่ แล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งที่อามถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร้องไห้กลางไลฟ์สดเลยทีเดียว หลังจากที่ทำยอดขายทะลุ ห้าหมื่น ซึ่งอามนั้นก็น้ำตารื้นออกมาด้วยความดีใจที่ยอดขายทะลุ พร้อมทั้งยังขอบคุณแฟนคลับและลูกค้าที่มาอุดหนุนด้วย เห็นแล้วก็ดีใจไปกับอามด้วยเลยค่ะ พอผ่านไปสักพักทางด้านกัชเบล สลันรัตน์เพื่อนนางงามก็ได้เดินเข้ามาหาอาม ซึ่งอามก็ดีใจมากๆ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าส่วนหนึ่งที่ทำยอดขายทะลุ ห้าหมื่น นั้น ก็มาจากด้อมแฟนคลับของกัชเบลที่เข้ามาช่วย ซึ่งกัชเบลเองก็ยินดีและชื่นชมอามด้วย ช่างเป็นมิตรภาพที่สวยงามมากๆเลย อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับอามด้วยนะคะ งานนี้บอกเลยว่าบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีล ถูกใจแน่ๆ ขอบคุณขอบข่าวค่ะ